จ้า อันนี้ก็ยี่สิบจ้า ร้อยยี่สิบบาทจ้า
บ้านติดกันนี่ก็คือเว้าญ้อแหน่ก็เว้าลาวแหน่เว้าโย้ยแหน่ไปเนี่ยนะ <laughs> มันติดกันก็อย่าบ่ได้เว้าคือกันน่ะนะ
ขายปลาแดกขายสุอันหนับหมู
ภาคอีสานมีกลุ่มคนหลากหลายชาติพันธุ์อยู่ร่วมกัน หนึ่งในนั้นคือคนไทโย้ย
เอาไปทำข้าวหวานกินก็ได้
กลุ่มคนที่พูดภาษาตระกูลไทกะได คนไทโย้ยคือใคร
เห็นหน้าเห็นตากันเฮ้ยเจ้ามาแต่ไสสบายดีอยู่ฮอ
เป็นแนวใด สบายดีบ่
พูดถึงตัวตนของคนไทโย้ยเนาะไทโย้ยนี่รักสงบเคารพใน ผู้อาวุโส แต่ชอบสนุกสนานมากๆนับถือศาสนาพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีความ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดผี หรือว่ามเหสักหลักเมืองอยู่มากพอสมควร
คนไทยเชื้อสายโย้ยที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร เป็นคนไทยโย้ยที่เคยอาศัยอยู่ลุ่มแม่น้ำโขง ข้ามโขงมาเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ตั้งถิ่นฐานแถบลุ่มแม่น้ำยาม ซึ่งเป็นลุ่มน้ำสาขาของแม่น้ำสงคราม พื้นที่ราบลุ่มริมน้ำปลูกข้าวได้ดี มีปลาชุกชุม ชุมชนคนไทยโย้ยที่บ้านม่วงหิมยาม หรือบ้านม่วงริมยาม ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนเป็นเมืองอากาศอำนวยในปัจจุบัน
เป็นอะไรทรงเฮือน
เงิน
ทรงเฮือนนี้ โยเฮือนมุงหญ้า เฮือนไม้มุงหญ้า บัดนี้เป็นมุงหญ้าแล้วบัด เตาไฟ ก็ขึ้นอยู่เทิงเฮือน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงเฮือนแต่กี้เดี๋ยวนี้ผัดบ่เฮ็ดแล้วลงมาเฮ็ดตารางแล้วมัน มันพัฒนากันขึ้นไปหลาย
ส่วนมากภาษาโย้ยจะไม่มีฟอฟันค่ะ ไม่มีฟอฟันเราจะนิยมใช้เป็นพอพาน พื้นเหือไพค่ะ
แต่กี้ อันเจ็กจีนเพิ่นมาอยู่คนจีนเพิ่นมาอยู่เพิ่นผัดหั่งผัดมี เพิ่นละพังวิทยุและไทบ้านเฮานี่บ่เคยได้พังเจ้าพังวิทยุเพื่อนนะ
<laughs>
แต่จักรยานในเฮือนยายนี่แหละอ้ายนี่แหละเพิ่นเป็นครูเพิ่นเลยได้มีเงินซื้อจักรยานซื้อหกร้อยจักรยานคันนะ ค่าสินสอดยายก็หกร้อย
โอ
แต่สมัย้นั้นเอาบักนุ
สำรวจจักรยาน
จักรยานเลย
เฮ้ย
ได้หกร้อย ก็ได้หลายเลยนี่อันนี้
คนไทโย้ยอาศัยที่อำเภอวานรนิวาสและอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครมากกว่าพื้นที่อื่นๆ ในขณะเดียวกัน ก็มีการเคลื่อนย้ายไปมาของคนต่างวัฒนธรรม มาทำงานเรียนหนังสือแต่งงาน สังคมคนอากาศอำนวยปัจจุบันจึงไม่แตกต่างจากสังคมอื่นๆของไทยที่มีคนอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลาย
ปู่เป็นจีนที่มาเรือเสร็จแล้วก็มาแต่งงานกับคนสกลเป็น ย้อสกล ก็จะมีตรุษจีนที่ที่สำคัญสำคัญส่วนบ้านอื่นๆในไหว้ศาลเจ้ามีทั้งโย้ยทั้งย้อไปไหว้ตรงนั้นทุกคนไปรวมตรงนั้นมาเลย
สายจีนมีความเชื่อโย้ยมีความเชื่อกันเลยมารวมตัวกัน บูรณะ แต่ก่อนเป็นศาลเล็กๆเรียกว่าหอปู่ตามันมาจากหลายๆส่วนก็เลยมารวมกันในบริเวณปู่ตา เป็นของศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่อยู่ในมณฑลอากาศอำนวยครับ
อ้าวสาธุเด้อปู่เอ้ย
อยู่หน้าที่เดียวกันแล้วก็มีจำคอยดูแลก็ก็เป็นคนเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพิธีวันต่างๆของพี่น้องเชื้อสายจีนก็ปฏิบัติหน้าที่เดียวกันฉะนั้นจึงไม่มีปัญหาว่าโอ้อันนี้วัดพุทธวัดคริสต์ แต่พี่น้องที่นับถือคริสตศาสนาก็ก็ก็มีแต่ก็ยังมาทำบุญอยู่มีต้นเงินต้นอะไรมาทำบุญด้วยกัน
การอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายของคนไทโย้ยและคนกลุ่มต่างๆมีการแลกรับปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมภาษาและความเชื่อ
อยู่หลายๆกลุ่มชาติพันธุ์เลยก็เลยทำให้ความเป็นภาษานี่จะจะเริ่มถดถอยไปเรื่อยๆนะครับ
ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆนี่สิเว้าซ่ากว่านี้เพิ่นเอิ้นว่าเว้าเยินเว้าซ่า แล้วก็มีความอ่อนความหวานอยู่ในหันแหละมันนิ่มมันนิ่มมันนวล ภาษานั้น บ่ได้ฟ้าวบ่ได้ บ่ต้องฟ้าวเว้า ค่อยๆค่อยปากค่อยเว้านะ มันก็เลยตกมาสมัยนี้นั่น ลูกหลานเฮานี่มัน มันก็ เปลี่ยนไป อยากอยากเว้าเพี้ยนไปจากภาษาแต่เก่าหลาย
ถ้าเป็นคำควบกล้ำก็ต้องเป็นบกรนะคะกรอะกระ
สังคมแบบผสมผสานของคนอากาศอำนวย ไทโย้ย เป็นภาษาตระกูลไทกะได เด็กรุ่นใหม่ รับภาษาไทยอีสานและไทยกลาง รวมทั้งใช้สื่อสังคมสมัยใหม่ได้ไม่ยาก สิ่งที่ตามมาคือทำให้การใช้ภาษาแม่ หรือภาษาไทโย้ยในครอบครัวลดน้อยลง มีเพียงผู้ใหญ่วัยกลางคน รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่ยังมีคำศัพท์ ความหมาย และสำเนียงแบบไทโย้ยที่ไพเราะอ่อนหวาน
สวัสดี สบายดีอยู่ฮอ
ทำให้เกิดความห่วงใยกลัวสูญ นำมาสู่การร่วมกันทำงานวิจัย เพื่อฟื้นฟูภาษาและวัฒนธรรมไทโย้ย
นะครับจะได้
ของบรรดาครูและปราชญ์ชาวบ้าน
ฟื้นฟูภาษาดำเนินกิจกรรมมาอีกระดับหนึ่งแล้ว จริงๆที่อยากจะทำนี่ก็คือทั้งเยาวชนและคนในกลุ่มของชาติพันธุ์โย้ยนี่มีความด้อยเมื่ออยู่ในสถานศึกษานี่จะถูกในการล้อเลียนก็ไม่ใช่ว่าล้อเลียนแค่แค่หยอกๆในภาษาโย้ยนี้จะมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือคำลงท้ายก็คือคำว่าหอ หอนี้จะเป็นคำเหมือนกับคำว่าบ่ ของภาษาลาวทั่วไป ว่าอ๋อว่าอะในภาษาอื่นๆ ไปอยู่บ่อันนี้ก็ไปอยู่เหาะ อันเดียวกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างแล้วก็สำเนียงก็จะช้าๆเนอๆโดยเฉพาะตัวกับผมเองก็ เหมือนกันโดนเหมือนกันนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนคำต่างๆนี่คือลักษณะพิเศษของภาษาโย้ยจะสังเกตว่ามีรูปวรรณยุกต์กำกับนะครับทุกตัว
กลัวภาษานี่มันจะวิกฤต ก็เลยอยากให้ฟื้นฟูมา ก็เลยสนใจว่าเออมันก็น่าสนใจเพราะว่า พ่อแก่แล้วไม่มีอะไรที่จะให้ลูกให้หลาน ในเมื่อว่า ก็มีอย่างเดียวที่อยากจะทำในจุดนี้ <laughs> ให้มันดีที่สุดแล้วครับ
ครัวขัวคั่วคั่วแสดงว่าไม่ตี
คณะครูโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โรงเรียนบ้านอากาศ และโรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา มีทั้งคนไทโย้ย ย้อ ไทยอีสาน และปราชญ์ชาวบ้าน มาลงมือร่วมกันทำวิจัย โดยได้รับทุนวิจัยจากวช สำนักงานวิจัยแห่งชาติ ได้รับการสนับสนุนจากนักวิชาการด้านภาษา สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกันสืบค้นประวัติความเป็นมานิทานเรื่องเล่าประเพณีไทโย้ยจากคนเฒ่าคนแก่
จบวันนี้นะ
กำหนดพยัญชนะและสระด้วยอักษรไทย จากเดิมที่เคยมีเฉพาะภาษาพูด ตอนนี้คนไทโย้ยมีภาษาเขียนแล้ว
ให้คนรุ่นใหม่รุ่นลูกหลานๆเราลูกๆเราเนี่ย ได้ตระหนักว่าอันนี้คือสิ่งที่มีคุณค่า คือวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของพวกเราซึ่งจะต้องสานต่อกันต่อไป
รู้สึกก็ทำยากแล้วก็ รู้สึกมีความสุขในความยากไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่า เราทำอย่างนี้ใช่ไหมคะเนื่องจากภาษาที่เราใช้เป็นภาษาเดียวแล้วเด็กๆที่มาร่วมทำกิจกรรมค่ะส่วนมากก็จะเป็นเด็กที่ ใช้ภาษากลางเป็นส่วนใหญ่ประมาณนั้นค่ะก็เลยต้องมีการเขียนภาษาโย้ยแล้วก็การสะกดภาษาโย้ยเป็นการเรียบเรียงคำใหม่เลยค่ะจากที่เรา ได้เนื้อเรื่องที่เป็นภาษากลางแล้วก็มาทำเป็นภาษาโย้ยอย่างเงี้ยเราก็นำมาทำทั้งวาดรูปแล้วก็เขียนภาษาโย้ย แล้วก็ทำให้มีความยากนิดหน่อยแต่ว่าสนุกสนุกมากค่ะ
หนูเป็นคนท่าแร่ ก็คือนับถือศาสนาคริสต์ จะคนท่าแร่ก็จะเป็นคนย้อย้อสกลเนี่ยแหละค่ะพอมาเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมเขาแล้วก็ มันมีความน่าสนใจหลายๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาแล้วก็วัฒนธรรมในเรื่องของเรือไฟมีความรู้สึกดีใจนะคะดีใจมากที่มีโอกาสมีได้มีส่วนร่วมในการทำงานในครั้งนี้ค่ะ
การแสดงนี้มันจะเริ่มมาจากการที่เขาทำไร่ไถนาเสร็จก็คืออยากสนุกสนานหนึ่งท่าเดิน
นอกจากภาษา เด็กๆเรียนรู้วัฒนธรรมไทยโย้ยหลากหลาย เช่นศิลปะการแสดง
อ่ะส่องกระจกฝั่งนี้บ้างส่องกระจกฝั่งนี้บ้างหนึ่งสองในลักษณะแบบนี้จะเป็นการร่ายรำของโย้ย นะคะ
เป็นคนไทยลาว ตัวเองก็ได้สืบทอดถ่ายทอดได้รับการถ่ายทอดในเรื่องของการละเล่นโย้ยกองเลงนะคะ ก็ได้เรียนรู้ว่าการละเล่นโย้ยกองเลงของอำเภออากาศอำนวยเนี่ยมันเล่นรูปแบบไหน พอได้เรียนรู้อ๋อเราก็รู้ว่าเออโย้ยเนี่ยเขามีกิจกรรมการละเล่นโย้ยกองเลงแบบนี้นะ
เร็วและก็สนุกสนาน
ผลที่เกิดจากการเรียนรู้หรือการสอนเด็กเนี่ยเราก็พาเด็กไปรำตามประเพณีหรือตามบ้านตามชุมชนเวลาเขามีงานอย่างเช่นงานไหลเรือไฟที่ผ่านมาก็จะเป็นวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นประจำปีของเขา
กลองเลง เป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่ กลองสองหน้า ที่ชาวไทยโย้ยเล่นในงานบุญ เด็กๆโรงเรียนบ้านอากาศ สนุกกับการเรียนและการเล่นดนตรี เป็นอีกวิชาหนึ่ง ที่บูรณาการอย่างเหมาะสม
ผมเป็นคนพื้นเพจังหวัดนครพนมนะครับมีประเพณีไหลเรือไฟก็ไหลเรือไฟเหมือนกัน แต่รูปแบบในการสื่อในการแสดงออกค่อนข้างที่จะหลากหลาย รูปแบบวัฒนธรรมดนตรีนี่ในลักษณะของลีลาท่าทางหรือลายของไทโย้ยนี่เป็นเอกลักษณ์มาก ก็คือเป็นของกลุ่มชนกลุ่มพันธุ์ที่มีลักษณะของทำนองแตกต่างจากของกลุ่มผู้ไทย ผู้ไทยสกลอย่างนี้ของเขาจะเป็นลายของเขา เช่นลายแรกเป็นช้าๆเขาเรียกว่า จังหวะโย้ยจังหวะโย้ยแบบช้าๆเนิบๆมีการฟ้อนมีการรำ จังหวะที่สี่จังหวะไหลไฟเป็นของเขาอีก นะครับมีความสนุกสนานดูได้จากเด็กๆนะครับที่เล่นกับเราวันนี้สนุกสนานมาก ทีนี้ในการนำเข้าสู่บทเรียนนี่เราเอาตัวนี้เกี่ยวกับพื้นฐานของจังหวะ ใช้ในการฝึกอันดับแรกเลยฝึกกล้ามมัดเนื้อเล็กกล้ามมัดเนื้อใหญ่ในการหัดตีเคาะจังหวะนะครับแทบจะทุกคนในโรงเรียนบ้านอากาศนี้ต้องใช้จังหวะนี้เล่นจังหวะนี้เป็น นี่คือบูรณาการได้หลากหลายนะครับของโรงเรียนบ้านอากาศนี่มีเครือข่าย สิบเจ็ด หมู่บ้านรอบๆบ้านอากาศก็ไม่ใช่ชาวไทยโย้ยทั้งหมดอาจจะเป็นกลุ่มอื่นๆเข้ามาก็สามารถซึมซับ มาเรียนรู้กับเพื่อนๆที่มันเป็นกลุ่มไทยโย้ยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาแลกเปลี่ยนลักษณะวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนลักษณะจังหวะ
ไทยอครับ เป็นทั้งอีสานทั้งยอครับ ผสมกันครับ เห็นว่ามันสนุกดีครับ แล้วก็ มีความชอบทางด้านนี้ครับ มันเป็น ดนตรีที่ เอกลักษณ์ครับของบ้านอากาศครับ
บ้านอากาศครับ
จังหวะแรกก็ที่เราเห็นก็เปาะตึง แล้วก็จังหวะสองก็เปาะตึงตึงเปาะตึงตึง
จังหวัด เปาะตึงตึงเปาะ
จังหวะสามก็เปาะตึงเปาะตึงเปาะตึงตึง จังหวะสี่ก็เปาะตึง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 ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ พิธีเปิดการจัดงานประเพณีบุญเดือนสิบได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
งานประเพณีสำคัญของคนไทโย้ย คืองานไหลเรือไฟ จัดทุกปีในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ สะท้อนความสัมพันธ์ของคนกับสายน้ำ ชุมชนวัดโรงเรียน หน่วยงานราชการและเอกชน ร่วมมือกันอย่างแข็งขัน งานนี้คนทุกเพศทุกวัย ผู้ใหญ่ชายหญิงเด็กวัยรุ่น มีส่วนร่วม ร่วมพลังสืบสานวัฒนธรรม ฝีพายแต่ละคุ้มบ้าน ฝึกซ้อมพายเรือจริงจัง เพื่อชิงความเป็นเลิศแห่งสายน้ำ ผู้คนในจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาชม มาเชียร์ และมีส่วนร่วมกับเทศกาลนี้
มาจากนามนค่ะ กาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มาดูแข่งเรือแล้วก็ไหลเรือไฟนี่แหละค่ะ มาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มาครอบครัวค่ะ สามคนนี่แหละค่ะ
งานประเพณีไหลเรือไฟของไทโย้ย จัดก่อนวันออกพรรษาหนึ่งเดือน เพื่อให้สอดคล้องกับระดับแม่น้ำยามที่สูงขึ้นเหมาะสำหรับไหลเรือไฟ ส่วนในช่วงเดือนสิบเอ็ด เมื่อแม่น้ำยามค่อยๆลดระดับลง คนที่นี่จัดพิธีไหลเรือไฟบกค่ะ
สำหรับอันนี้นะครับเป็นเรือไฟของคุ้มวัดไตรภูมินะครับมีขนาดใหญ่กว่าปกติแล้วก็มีการสร้างสรรค์รูปแบบให้มีความหลากหลายของการนำเสนอนี้ก็ปกติจะมีส่วนประกอบอื่นๆที่ใช้ตกแต่งประกอบเรือไฟให้มันดูสวยงามนะครับทั้งแสงสีทั้งไฟที่เกิดจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับไฟธรรมชาติที่ใช้กันจู้แต่วัสดุอุปกรณ์นี่ก็ปรับมาใช้เป็นแบบใหม่เพราะแต่ก่อนนี่จะเป็นก้านจู้นี่จะเอาผ้าชุบน้ำมันยางครับต้นยางแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้วัสดุอื่นก็พอใช้กันได้นะครับส่วนนี้เป็นของสถานศึกษาก็คือโรงเรียนบ้านอากาศอันนี้นะครับเป็นเรือไฟของวัดทุ่งวัดทุ่งนี่เป็นคล้ายๆว่าเป็นวัดหลวงที่มีพระธาตุนะครับที่ท่านเจ้าคุณพระรัตนกรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีการสร้างสรรค์นะครับ
งานบุญเดือนสิบหรืองานประเพณีไหลเรือไฟของคนไทโย้ย เป็นสัญลักษณ์ของการคืนสู่เหย้าของลูกหลานที่พลัดไปอยู่แห่งหนต่างๆได้กลับมาเยือนบ้านเกิด บางคนไปทำงานไปเรียนแต่งงานไปอยู่ที่อื่น เดินทางกลับมาพบครอบครัว ญาติพี่น้องทำบุญร่วมกัน ส่งบุญให้บรรพชน ในช่วงเช้าขึ้นสิบห้าค่ำ ช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นเวลาแห่งความสนุกสนานเบิกบาน สืบสานประเพณีไหลเรือไฟ
ยังคู่ที่สูสีกันอยู่ยังคู่ที่สูสีกันอยู่ยังไม่ห่างท่านผู้ชมผู้เชียร์ยังมีเวลาระยะทางยังอีกไกลระยะทางยังอีกไกลยังไม่ถึงสะพาน
ใครจะเป็นใครใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอจับตามองให้ดีสาวสวยเมืองฟ้ากับนางทองนางทองกับสาว
อันนี้ชาวโย้ยเรียกว่าแม่วองนะครับก็คือหลังจากการทำพิธีบวงสรวงแม่น้ำแล้วนี่เรือไฟแต่ละลำนี่จะต้อง ปล่อยแม่วองครับเพื่อในการลองสายน้ำว่าน้ำจะไหลไปทางทิศทางไหนแล้วเรือไฟใหญ่นี่จะจะไหลไปตามลักษณะของของการไหลของแม่วองนะครับทุกลำจะต้องมีแม่วองเพื่อเป็นการลองสายน้ำ มีการใช้ท่อนกล้วยปักต่อกันแล้วก็ปักก้านจู้เข้าที่แต่ละคุ้มวัดจะจัดทำนะครับด้วยความสวยงามแล้วก็มีเครื่องบวงสรวงด้วยอาจจะเป็นข้าวต้มขนมหรือว่ากล้วยอ้อยต่างๆเพื่อความสวยงามบางลำก็จะทำเป็นลักษณะเรือไฟที่มีขนาดเล็กๆแล้วก็ ไหลลงไปนะครับ
เป็นการบูชารอยพระพุทธบาท และขอขมาต่อสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวอำเภออากาศอำนวย
สังฆาสมาคตานุลาเทพดาเจ้าทั้งหลาย
งานไหลเรือไฟสะท้อนวิถีคนกับน้ำ
พระชนมินทาธิปติราชเจ้าเป็น
ก่อนจะปล่อยเรือไฟไหลล่อง
ประธาน
ก็มีการกล่าวขอขมาแม่น้ำลำคลองที่เคยละเมิดรบกวน
มานดือดี
ขอบคุณและบูชาแม่น้ำที่เกื้อกูลชีวิตทุกชีวิต
อาทิตย์เจ้าตนวิเศษไปแสงไป
และก็ยังเป็นการบูชา รอยพระพุทธบาทที่ทรงประทับไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำต่างๆก็มีความเชื่อว่าแม่น้ำในทั่วโลกนี้จะต้องเชื่อมต่อกันนะครับก็เลย ทำพิธีอยู่ตรงนี้ก็คิดว่าจะส่งถึง ถึงบุญกุศลอันนั้นด้วย และก็รวมทั้งความเชื่อที่ว่าในช่วงฤดูน้ำหลากนี้นะ ผีเงือกผีน้ำต่างๆหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นต่างๆนี่ จะขึ้นมาพร้อมกับน้ำฤดูน้ำหลากขึ้นไปอยู่ส่วนสุดของปลายน้ำแต่นี้เกรงว่าผีเงือกผีน้ำเหล่านั้นนี่จะ คงค้างอยู่ที่ที่วังน้ำเวลาที่พี่น้องชุมชนลงไปประกอบกิจกรรมอะไรต่างๆหรือว่าลงไปตักน้ำเล่นน้ำอาบน้ำหรือว่ามีกิจกรรมอะไรก็ตามเกรงว่าจะ ทำให้เกิดอันตรายนะครับก็เลยมีการ ไล่ ล่อ การไล่ก็คือการจุดพลุดอกไม้ไฟอะไรต่างๆ เพื่อไล่ ลงมานะครับ
คุณครูชาตรีไข่บุตร คุณครูนรพันธ์
นอกจากการอนุรักษ์ส่งเสริมภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรม โดยให้เด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วม ปัจจุบันมีหลักสูตรการเรียนการสอนภาษาไทยโย้ยในโรงเรียน
คำว่าเบ็ดเบ็ดก็คืออะไรคะเบ็ดตกปลานะคะ
นับเป็นความสำเร็จก้าวสำคัญของคนไทยโย้ยที่อากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร
อ่ะขอคนโย้ยคนโย้ยอากาศอำนวยถ้าแทนตัวเองสรรพนามแทนตัวเอง
อายครับ
อายอ่ะอายนี่คือเป็นลูกชายอ่ะพูดกับแม่อาย อายสิมาโรงเรียนอ่ะนะคะสำหรับผลตอบรับก็คือเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่ค่อยชินกับคำโย้ยเขาก็จะตื่นเต้นในบางคำที่เอามีคำนี้ด้วยเหรอแบบนี้ค่ะก็บางคำเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นคำว่าไม้กวาดไม้ยูซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ยังใช้อยู่แบบนี้ค่ะก็จะ รู้ในส่วนนี้
เท่าที่ผมได้ได้ร่วมกิจกรรมกับวัฒนธรรมมานี่ก็หลายปีพอสมควรนี่ก็ได้เห็นว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดความตระหนักในอัตลักษณ์เอกลักษณ์อันนี้นี่หนึ่งสถานศึกษา ต่อไปนี่ก็สภาวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับเทศบาลระดับอำเภอหรือจังหวัดอยากจะให้สังคมของ ชาวโย้ยนี่ถึงแม้ว่าจะการสื่อสารภาษาจะพูดคนละภาษาหรือมีแนวคิดที่หลากหลายแต่ถ้าจะแตกต่างก็อยากจะให้ฟังเหตุผลซึ่งกันและกันบ้างก็อยากให้มีการพูดคุยเป็นการขอมติ หรือว่าประชาคมให้ ให้เป็นความเห็นของคนส่วนมากนะครับ